ตัวอย่างแรกตัวนี้จะเป็นตัวอย่างที่แสดงที่มาของการหาพื้นที่กับการอินทิเกรต จะสังเกตว่าข้อนี้ตัวอย่างแรกให้หาพื้นที่ของอาณาบริเวณซึ่งล้อมรอบด้วยกราฟ y เท่ากับ x ยกกำลังสองแกน x และเส้นตรง x เท่ากับ 1 เราก็จะมาวาดรูปตามรูปที่ 1 เลย เส้นโค้งตัวนี้คือเส้นโค้ง y เท่ากับ x ยกกำลังสองและเส้นตรงตัวนี้เป็นเส้นตรง x เท่ากับ 1 แกน x ก็คือแกนด้านนี้ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ระบายสีในส่วนสีฟ้าตัวนี้คือพื้นที่ที่เราต้องการหาว่ามีมากแค่ไหน ดังนั้นวิธีการเวลาหาพื้นที่ที่มันเส้นโค้งแบบนี้นักเรียนจะต้องใช้ความรู้เดิม ความรู้เดิมในที่นี้คือการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราก็แบ่งส่วน จากรูปที่ 1 ตัวนี้พอมาเป็นรูปที่ 2 นี้แบ่งเป็น 4 ส่วน หมายความว่าเขาก็จะแบ่งให้มันเท่ากัน ตัวนี้ 2 ส่วนสมมติว่าครูขีดเท่ากันนะ แล้ว มันก็ยังเยอะไปก็เลยขีดเป็น 4 ส่วน ทีนี้ส่วนสูงมันจะขึ้นตามเส้นข้างหลัง แบบนี้ก็เลยได้เป็นรูปที่ 2 ทีนี้การแบ่งแค่ 4 ส่วนพื้นที่มันไม่ได้ใกล้เคียงความจริง มากเท่าไหร่ ดังนั้นก็เลยลองแบ่งอีกสัก อย่างละครึ่งครึ่งเพิ่มอีก ก็จะได้เป็น 8 ส่วน ตัวเลขตัวนี้ก็จะเป็นเศษ1ส่วน8ตัวถัดไปก็2ส่วน8 3ส่วน8 4ส่วน8 5ส่วน8 6ส่วน8 7ส่วน8และ8ส่วน8แบบนี้ ซึ่งจะสังเกตว่าเวลาที่แบ่งพื้นที่ให้มันเพิ่มขึ้น หมายความว่าแบ่งเยอะๆ ให้มันเป็นส่วนที่เล็กๆๆๆๆอย่างเงี้ย มันพื้นที่จะใกล้เคียงความจริงมากที่สุด ดังนั้นก็เลยแบ่งให้มันได้เยอะที่สุด นั่นก็คือแบ่ง n ส่วนโดยที่ n เป็นจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุด ก็คือ infinity n เข้าสู่ infinity แล้วค่อยเอาผลรวมของพื้นที่แต่ละส่วนมารวมกัน ดังนั้นพื้นที่ทั้งหมด ก็เกิดจากการรวม การรวมคืออะไร ผลรวมก่อนก็ได้ ผลรวมของพื้นที่เล็กๆ พื้นที่เล็ก ทีนี้พื้นที่เล็กตัวนี้มันเป็นรูปอะไร พื้นที่เล็กคือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีสูตรว่าฐานคูณด้วย สูง ผลรวมก็คือตัว summation ของ n เท่ากับ 1 ถึง infinity ตัวนี้ เอาเป็น k ก็ได้เพราะว่าสุดท้ายตัวนี้จะเป็นตัว n มองแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเอาเป็น n เลยนั่นแหละ ในรูปมันก็เป็นตัว n เนาะ จะได้ไม่สับสนกัน n เท่ากับ 1 ถึง infinity ทีนี้การหาพื้นที่ ตรงนี้ทำยังไง เราก็ต้องรู้ว่าฐานมันคืออะไร สูงมันคืออะไร จากรูปที่ 4 รูปที่มี n ตัวนี้ ฐานคืออะไร ฐานคือกว่าที่จะมาถึงตัวแรกก็คือเศษ1ส่วน n หมายความว่าระยะจาก 0 ถึง 1 ส่วน n มันก็ห่าง 1 ส่วน n ดังนั้นฐานก็เลยเป็นเศษ1ส่วน n เศษ1ส่วน n คูณกับความสูงของ1ส่วน n ตัวนี้ เนื่องจากว่ากราฟตรงที่มันโค้งๆนี้คือ y เท่ากับ x ยกกำลังสองถ้าข้างล่างเป็น1ส่วน n ข้าง ตรง y ก็จะเป็นเศษ1ส่วน n ทั้งหมดยกกำลังสองดังนั้น1ส่วน n ตัวนี้ก็จะมาคูณกับ1ส่วน n ยกกำลังสอง อันนี้เป็นแค่พื้นที่ในส่วนแรกพอส่วนที่2จาก1ส่วน n ก็จะเป็น2ส่วนด้วย n ดังนั้นก็จะเป็นเศษ2ส่วนด้วย n อันนี้ก็ระยะเท่าเดิมนะคะฐานเราจะเป็น1ส่วน n ตลอดแต่ว่าตรง y ที่เป็นความสูงเราจะต้องเปลี่ยนเป็นเศษ2ส่วนด้วย n ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยระยะมา3ส่วน n ฐานยังห่างเท่าเดิมพอมา3ส่วน n ก็คือห่าง1ส่วน n เพราะว่า3ส่วน n ห่างจาก2ส่วน n อยู่ที่1ส่วน n ก็คูณกับค่า y ของ3ส่วน n เพราะว่า y เป็นความสูงก็จะได้เป็นเศษ3ส่วนด้วย n ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกไปเรื่อยๆจนถึง บวกเศษ1ส่วน n คูณกับ เศษ n ส่วน n ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้คือการเอามารวมกัน แต่เนื่องจากว่า n ของเรามันเป็น infinity เลย ดังนั้นเราก็ไม่สามารถเขียนธรรมดาได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนให้มันเป็นรูปทั่วไปก่อน เศษ1ส่วน n นี้มีอยู่ทุกตัวดังนั้นเอาออกมาข้างในก็จะเหลืออะไรก็จะเหลือแค่ เศษ1ส่วน n ยกกำลังสองบวกด้วยเศษ2ส่วน n ยกกำลังสองบวกด้วยเศษ3ส่วน n ยกกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึง เศษ n ส่วนด้วย n ยกกำลังสองจะเห็นว่าข้างล่างนี้เป็นส่วน n ทุกตัวเลยดังนั้นครูก็จะเอาส่วน n ออกมา เนื่องจากว่าเศษ1ส่วน n มันยกกำลังสองหมายความว่ายกกำลังสองทั้ง1ทั้ง n เศษ2ส่วน n ทั้งหมดยกกำลังสองก็ยกกำลังสองทั้งเลข2และตัว n ดังนั้น n ที่อยู่ข้างล่างเวลาออกมามันก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน n กำลังสอง ข้างในที่เหลือก็จะ1ส่วน2บวกด้วยเศษ2ส่วนด้วยกำลังสอง บวกด้วย3กำลังสองบวกด้วย n ยกกำลังสอง ก็จะได้เศษ1ส่วน n คูณเศษ1ส่วน n กำลังสองได้เศษ1ส่วน n ยกกำลัง3อันนี้เราทราบมาแล้วสูตรกำลังสองตัวนี้ summation ของ i เขียนก่อนก็ได้ summation ของ i กำลังสอง i เท่ากับ1ถึง n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตัวนี้ตามสูตรที่เราจำมาก็จะได้เป็น n ส่วนด้วย2คูณด้วย n บวก1คูณด้วย 2n บวกด้วย1ทั้งหมดส่วนด้วย เดี๋ยวนะถ้าจะเป็นส่วน6 โอเค เมื่อกี้ผิดพลาดนิดนึง ผิดพลาดตรงที่ summation ของ i ยกกำลังสองตัวนี้จะเป็น n คูณด้วย n บวก1คูณด้วย 2n บวกด้วย 1 ทั้งหมดส่วนด้วย 6 ก็จะได้แบบนี้ เนื่องจาก n ของเรามันเข้าสู่ infinity เราแบ่งเป็น infinity ส่วนเนาะ ก็จะได้เป็นเขียนเป็นลิมิตแทน ลิมิตของ n เข้าสู่ infinity เศษ 1 ส่วนด้วย n ยกกำลัง 3 คูณกับที่เหลือเหมือนเดิม n คูณ n บวกด้วย 1 2n บวกด้วย 1 ทั้งหมดส่วนด้วย 6 ทีนี้ลิมิตของ n เข้าสู่ infinity ตัวนี้ถ้านักเรียนยังจำได้ ถ้าดีกรีของตัวแปรที่อยู่ข้างบนกับข้างล่างพหุนามข้างบนกับพหุนามข้างล่างนั่นแหละ มันเท่ากันเราจะเหลือแค่ค่าคงที่เป็นคำตอบ หมายความว่าข้างล่างตัวนี้นักเรียนดู n กำลัง3ข้างบนสามารถคูณกันให้เป็น n ยกกำลัง3ได้ไหม หรือว่ามันเป็น n กำลัง4หรือเป็น n กำลัง2จะสังเกตว่า n มันจะมาคูณ n ตัวนี้ได้ n กำลัง2และมาคูณ 2n ตัวนี้ได้เป็น 2n ยกกำลัง3ส่วนที่เหลือบวกเป็นอะไรช่างมันเราไม่ต้องดู ก็ข้างล่างก็จะเป็น 6n ยกกำลัง3ได้เป็นลิมิตของ n เข้าสู่ infinity ของตัวนี้ ซึ่ง n ยกกำลัง3นี้เป็นกำลัง3เป็นดีกรีสูงสุดของพหุนามที่อยู่ข้างบนแล้ว ดังนั้นเราก็แค่เอาค่าคงที่มาตอบได้เป็นเศษ2ส่วนด้วย6หรือว่าเป็นเศษ1ส่วนด้วย3แค่นี้ ทีนี้ เราจะดูว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับปริพันธ์จำกัดเขต เมื่อกี้เราทราบมาแล้วว่าเราหาพื้นที่ยังไง หาพื้นที่โดยการใช้ลิมิตของ n เข้าสู่ infinity ของ summation ของ n เท่ากับ1ไอ k เท่ากับ1ถึง n ตัวนี้ของ fx คูณกับ delta x ดังนั้นตัวนี้แหละที่มันเป็นความหมายของปริพันธ์จำกัดเขต ก็จะเขียนเป็นอินทิเกรตของ fx dx x เริ่มจาก a ถึง b สมมติว่าช่วงที่เราพิจารณาเมื่อกี้เป็นช่วง a ถึง b อันนี้เป็น a ส่วนตัวนี้เป็น b แบบนี้นี่คือช่วงที่เราพิจารณาก็เลยเขียนเป็นปริพันธ์จำกัดเขตคำว่าจำกัดเขตก็คือเขตเริ่มจาก a ถึงเริ่มถึงที่ b